จ๊ะเอ๋ยุกยิก จ๊ะเอ๋ยุกยิก อาบน้ำหน่อย อาบน้ำฉันหน่อย ยุกยิกอยู่บนฝ่ามือมาม่า จุ๊บจุ๊บ ยกขึ้น ยกลง นี่ เอาผ้าหุ้มน้องยิกจะได้นอนนุ่มนิ่มสบายนะคะ ใช่ไหมคะ เห็นมือยุกยิกไหม มือช้ำเลือดช้ำหนอง มาม่าทำให้ยุกยิกโดนมดกัด มาม่าขอโทษ ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม ช้ำๆ อ่ะ ยุกยิกต้องโดนมดกัดแน่เลยตรงนั้นใช่ไหมคะ จามด้วย มาม่าดูแลยุกยิกไม่ดีนะ คนเก่งนะ มาม่าขอโทษ ไม่สบาย ไม่สบาย ยังไม่ได้ป้อนยาเลยวันนี้ กัดอะไรคะ กัดอะไรคะยุกยิก กัดอะไรคะ จู จู คนเก่งยังไม่หายป่วยเลยค่ะ คนเก่งจะไปเที่ยวแล้วเหรอคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแล้วนะ ฮัดชิว ฮัดชิว บ๊ายบายนะคะ ป๊าก่อนยุกยิก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ๋อ ยุกยิกเป็นผู้ชาย บ๊ายบายครับ ป๊าป๊า บ๊ายบายครับ